สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีทั้งหมด ห้าสิบ รัฐครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่เจริญกว่าประเทศอื่นๆ แต่คุณรู้ไหมครับว่าในแต่ละรัฐนั้นก็มีเรื่องเล่าเขย่าวขวัญ มีตำนานสุดสยอง ทั้งน่าขนลุกแล้วก็น่าสนุกครบทั้ง ห้าสิบ รัฐเลยครับ ในวันนี้เนี่ยมีเรื่องเล่าเขย่าวขวัญจากรัฐเวอร์จิเนีย ที่ทำให้ผู้คนส่วนหนึ่งจากเมืองคลิฟตันทางตอนเหนือของรัฐเนี่ยตกอยู่ในความหวาดผวา และสิ่งที่เขย่าวขวัญสั่นประสาทชาวบ้านนั่นก็คือผู้ชายลึกลับ ผีหรือว่าปีศาจหรือคอตกต่อเนื่องที่เพ่นพ่านอยู่ในป่า เพื่อออกล่าผู้คนครับ เขาคนนี้เนี่ยถูกเรียกว่า The Bunny Man สวัสดีครับทุกคนครับ แหมไม่เจอกันซะนานเลยนะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth กับผมอยู่กับผมนิกกี้แล้วก็รายการ Mafung Story อีกเช่นเคยครับ เอ้าปรบมือ ไม่ได้มาเจอกันซะนานเลยนะครับ แต่ว่านิกเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนนะฮะแค่มีงานเยอะมากจนไม่มีเวลาทำคลิปยาวเลยสักทีนะฮะแต่ถึงแม้ว่านิกเนี่ยจะไม่ได้ทำคลิปยาว ถ้าคุณกดไปดูตรง Shorts เนี่ยคุณก็จะเห็นว่านิกเนี่ยอัพคลิป Shorts ทุกวันเลยนะครับวันละ หนึ่งถึงสอง คลิปเป็นอย่างต่ำถ้าคิดถึงกันเนี่ยก็ดู Shorts กันไปพลางๆก่อนนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยคลิปยาวมาตามคำขอเลยครับทุกคน เย้ แล้วเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเรามาเปิดจักรวาลของตำนาน Urban Legend หรือว่าเรื่องเล่าของแต่ละพื้นที่ แต่ละรัฐ แต่ละประเทศ แต่ละเมือง ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่นิกเนี่ยชื่นชอบแล้วก็ถนัดมากๆเลยครับ ถ้าใครที่เปิดฟังก่อนนอนเนี่ยรับรองว่าคุณต้องนอนหลับฝันดีอย่างแน่นอน เอ๊ะ มั่นใจเหรอ อ่ะ เอาเป็นว่าเรื่องราวในวันนี้เนี่ยสนุกแน่นอนและคลิปในวันนี้เนี่ยก็ยาวจุใจทุกๆคนอย่างแน่นอนครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับนิกหน่อยนะครับ และถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ย ก็ไปพบกับเรื่องราวของ The Bunny Man กันได้เลยครับผม เรื่องราวสุดสะพรึงนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่เมืองคลิฟตันทางตอนใต้ของ Fairfax County รัฐเวอร์จิเนีย เมืองคลิฟตันในช่วงเวลานั้นเนี่ยยังคงเต็มไปด้วยป่าไม้ที่หนาแน่น แม่น้ำลำธารแล้วก็ธรรมชาติ มีบ้านเดี่ยวที่ถูกสร้างกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป ทางตอนเหนือของเมืองเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่คนนิยมไปขี่ม้า เหมือนจะเป็นเมืองที่น่าอยู่ใช่ไหมครับ แต่มันกลับมีเรื่องเล่าบางอย่างที่ถูกล่ำลือไปทั่วเมืองคลิฟตันแล้วก็กระจายออกไปนอกพื้นที่ จนกลายเป็นตำนานของที่นี่ มันก็คือ The Bunny Man มักจะมีคำเตือนที่ถูกส่งต่อกันมาว่า อย่าเดินทางไปเข้าใกล้กับสะพานโคเชสเตอร์ สะพานหินคอนกรีตที่รองรับรางรถไฟ ด้านล่างของสะพานนี้เนี่ยก็เป็นอุโมงค์ที่ดูน่าขนลุกแปลกๆครับ ด้วยความน่ากลัวของสถานที่นี้เนี่ยทำให้มีเรื่องเล่ากันมาว่า มีกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่ชื่นชอบความท้าทายความตื่นเต้น ได้เดินทางมาทดสอบความกล้าของพวกเขาที่สะพานโคเชสเตอร์ในคืนวันฮาโลวีน แต่มันกลับเป็นเรื่องที่น่าโชคร้ายครับ เมื่อพวกเขาเนี่ยเผชิญหน้ากับอะไรบางอย่าง คนผี หรือว่าปีศาจมันสวมใส่ชุดหนังกระต่ายแล้วก็ถือขวานเป็นอาวุธครับหุยขนลุกแล้วเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นครับแต่ว่าในตอนเช้าร่างของวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยถูกพบว่าถูกห้อยลงมาจากสะพานปะปนกับซากกระต่ายอย่างลึกลับสภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับน่าสะอิดสะเอียนชาวบ้านต่างร่ำลือแล้วก็เชื่อว่าเนี่ยมันคือฝีมือของ The Bunny Man และมันก็ทำให้สะพานโคเชสเตอร์นี้เนี่ยมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า The Bunny Man Bridge ไปด้วยครับ ตอนนี้เนี่ยหลายคนคงเกิดคำถามใช่ไหมครับว่า The Bunny Man เนี่ยคือตัวอะไรกันแน่ คนผี ปีศาจหรือว่าคอตกต่อเนื่อง และทำไมเขาถึงเพ่นพ่านอยู่ในป่าของเมืองคลิฟตัน นี่ต้องขอบอกก่อนเลยครับว่าตำนานของ The Bunny Man นั้นมันถูกเล่าออกไปแบบหลายๆแบบมากๆ จนดูเหมือนกับว่าไม่มีรูปแบบที่ตายตัวครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนเล่า และถูกเล่าที่ไหน แต่ว่าในเวอร์ชั่นที่โด่งดังที่สุดครับ ที่มาของ The Bunny Man นั้นย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ว่ากันว่าใน Fairfax County นั้นเคยมีโรงพยาบาลจิตเวชตั้งอยู่ในหมู่บ้าน แล้วก็ไม่ห่างจากสะพานโคเชสเตอร์นะ มีผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตเนี่ยเข้ามาพักรักษาตัวที่นี่หลายคนครับแต่ว่าเนื่องจากชาวบ้านเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แล้วก็ไม่ชอบให้มีโรงพยาบาลจิตเวชนั้นตั้งอยู่ในหมู่บ้านของพวกเขา ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นแนวคิดของคนในยุคนั้น ในไม่ช้าครับ โรงพยาบาลจิตเวชนี้จึงถูกสั่งปิด ผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยจึงถูกนำตัวขึ้นรถบัส เพื่อส่งต่อไปที่เรือนจำลอตัน ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากที่นั่นแทน แต่ว่าในระหว่างที่กำลังเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอยู่นั้น อาจจะเป็นเพราะว่าอาการง่วงของคนขับรถทำให้เขานั้นหลับใน รถบัสเสียหลักพุ่งชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่ข้างทางครับ แต่ว่าโชคดีที่มันไม่ใช่อุบัติเหตุที่รุนแรงมากนัก ก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยรีบมาให้ความช่วยเหลือครับ และสิ่งที่เขาต้องทำอันดับแรกนั่นก็คือการเช็คจำนวนของผู้ป่วย ปรากฏว่าเขาพบผู้ป่วยทั้งหมดครับ แต่ว่ามีผู้ป่วยจิตเวชคนหนึ่งที่หายไปจากรถ ว่ากันว่าผู้ป่วยที่หลบหนีหายไปนี้มีชื่อว่าดักลาส กริฟฟอน ไม่มีใครตามหาเขาเจอ ไม่มีร่องรอยของเขาเป็นเวลาเกือบหนึ่งสัปดาห์ครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันน่าขนลุกมากๆเลยครับ เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเริ่มพบกับซากของกระต่ายที่กระจัดกระจายอยู่ในป่าของเมืองคลิฟตัน ซึ่งนั่นหมายความว่าผู้ป่วยคนนี้เนี่ยอาจจะกินกระต่ายสดๆพวกนี้เป็นอาหารเพื่อประทังชีวิตครับผมหุยโหดว่ะ ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างผู้ป่วยจิตเวชที่หลบหนีการจับกุมกับการกินกระต่ายสดๆเป็นอาหารในป่านั้นเนี่ยทำให้ชาวบ้าน แล้วก็คนในเมืองเนี่ยพากันเรียกเขาว่า The Bunny Man ครับ หลังจากนั้นเวลาผ่านไปไม่นานครับ ว่ากันว่ากลุ่มเด็กวัยรุ่นแล้วก็ชาวบ้านหลายรายที่เดินทางผ่านไปยังสะพานโคเชสเตอร์ ก็กลายเป็นเหยื่อที่ถูกสังหารโดย The Bunny Man แล้วก็ขวานไม้ของเขาครับ บางเวอร์ชั่นที่เล่ากันมาเนี่ยยังมีเรื่องเล่าต่อไปอีกว่า เมื่อตำรวจถูกส่งตัวมาเพื่อตามล่าหาตัว The Bunny Man ตำรวจเจอตัวครับ แล้วก็ไล่ล่าเขาขึ้นไปบนสะพานคอนกรีต แล้วก็บังเอิญที่รถไฟนั้นวิ่งผ่านมาพอดีทำให้ The Bunny Man นั้นถูกรถไฟชน แล้วก็หมดลมหายใจไปในที่สุดครับ แต่ว่าวิญญาณของเขานั้นยังคงอยู่ที่สะพานโคเชสเตอร์แห่งนี้ เพื่อออกล่าผู้คนที่โชคร้ายที่สัญจรผ่านไปมาในตอนกลางคืนโดยเฉพาะคืนวันฮาโลวีนครับ ไม่ว่าเรื่องราวของ The Bunny Man นั้นจะถูกเล่าแบบไหน เขาจะจบชีวิตของเขาที่สะพานโคเชสเตอร์หรือไม่ แต่ว่าเรื่องราวของเขานั้นก็ยังคงน่าขนลุกอยู่ดีเมื่อมันถูกเล่า รู้สึกเหมือนกันไหมครับว่าเรื่องที่น่าขนลุกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีเสน่ห์มาก และมันก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในอินเทอร์เน็ต จนหลายๆคนที่ผ่านมาได้ยินเรื่องราวของเขาเนี่ยต่างก็อยากรู้ว่าเรื่องราวของ The Bunny Man นี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า และในที่สุดครับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไบรอันคอนเลย์ผู้ซึ่งรวบรวมเอกสารแล้วก็ประวัติศาสตร์ของเมืองแฟร์แฟกซ์เคาน์ตี้ในฐานะของนักประวัติศาสตร์แล้วก็ผู้ดูแลระบบของห้องสมุดในเมืองนี้ เขาจึงกลายเป็นคนที่ถูกถามมากที่สุดเกี่ยวกับความจริงของเรื่องราว The Bunny Man ครับ เมื่อถูกถามมาเยอะแยะมากมาย คอนเลย์ก็เลยเริ่มต้นขุดคุยเรื่องราวความจริงของ The Bunny Man จากเรื่องราวตำนานที่ถูกเล่า แต่เขากลับพบว่าในเมืองคลิฟตันหรือว่าในพื้นที่ของมณฑลแฟร์แฟกซ์เคาน์ตี้แห่งนี้เนี่ยมันไม่เคยมีโรงพยาบาลจิตเวชไม่เคยมีข่าวเกี่ยวกับการหลบหนีของผู้ป่วยจิตเวชที่คลุ้มคลั่ง ไม่เคยมีข่าวของกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่ถูกสังหารด้วยวิธีการที่แปลกประหลาดแล้วก็สยดสยองในคืนวันฮาโลวีนซะด้วยซ้ำ นั่นอาจหมายความว่า The Bunny Man นั้นไม่ได้มีอยู่จริงๆ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนที่เราจะรีบสรุปว่า The Bunny Man นั้นมันไม่มีอยู่จริงเนี่ยคำว่าตำนานต่างๆ นั้นถูกเล่าโดยอ้างอิงมาจากเค้าโครงเรื่องจริง น่าจะยังใช้การได้อยู่ครับ เพราะว่าคอนเลย์เนี่ยกลับพบว่ามีข่าวบางอย่างที่น่าจะเป็นต้นกำเนิดที่แท้จริงของตำนาน The Bunny Man ครับผม คอนเลย์เนี่ยพบข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งในเดือนตุลาคมของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งมันลงข่าวที่น่าตกใจว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งที่จอดรถอยู่บนถนน ซึ่งมันอยู่ใกล้กับสะพานโคเชสเตอร์ แต่กลับพบกับเหตุการณ์ที่น่ากลัว เมื่อมีวัยรุ่นชายลึกลับคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นครับ แล้วก็ขว้างขวานเนี่ยใส่รถของพวกเขาพร้อมกับตะโกนประมาณว่าสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยกำลังบุกรุกพื้นที่สถานที่ของเขา สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยก็ตกใจมากครับ จึงรีบขับรถหนีออกมาแต่ว่าด้วยความตกใจนั้นทำให้เขาเนี่ยไม่ทันได้สังเกตที่ดีว่าชายวัยรุ่นลึกลับคนนั้นเนี่ยสวมชุดอะไร แต่พอที่จะจำได้ว่าชายคนนั้นเนี่ยเขาสวมชุดสีขาวๆหรือว่าสีอ่อนๆ แล้วก็สวมอะไรบางอย่างบนหัวที่คล้ายกับหูของกระต่าย ชายปริศนาคนนี้เนี่ยไม่เคยถูกจับได้ครับ แต่ว่าเมื่อข่าวลือของเขาถูกแพร่กระจายออกไป เด็กๆเนี่ยก็อาจจะเอาไปเล่ากันเพิ่มเติมใส่สีตีไข่จนกลายเป็นเรื่องเล่าเขย่าวขวัญของตำนาน The Bunny Man กลายเป็นตำนานของรัฐเวอร์จิเนียไปในที่สุดครับอ่ะเรื่องราวของ The Bunny Man นั้นแท้ที่จริงแล้วไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับนอกจากการสันนิษฐานแล้วก็การรวบรวมหลักฐานเอกสารต่างๆ แต่เอาอย่างนี้ครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่เรื่องสยองขวัญหรือเป็นตำนานที่โด่งดัง แต่ว่าชาวเมืองคลิฟตันรัฐเวอร์จิเนียนั้นกลับยินยอมที่จะให้เรื่องราวของ The Bunny Man เป็นเรื่องที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวนั้นได้เข้ามาเที่ยวยังสถานที่แห่งนี้ เรียกได้ว่า โอบรับแบบยินดีเลยครับ คิดดูเอาละกันครับผมแม้แต่เสื้อยืด The Bunny Man เนี่ยยังมีขายเป็นของที่ระลึกของเมืองนี้ กลายเป็นว่าเรื่องสยองขวัญเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้คนมาเที่ยวที่เมืองนี้ได้เป็นจำนวนมากครับอ่ะทุกคนครับและนี่ก็คือเรื่องราวของ The Bunny Man Urban Legend ของรัฐเวอร์จิเนีย ถ้าใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับในแต่ละรัฐของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็มีตำนานสยองขวัญ มีตำนานเมือง มี Urban Legend แบบนี้ครบทุกรัฐเลยครับ บางที่เนี่ยมี สองสาม เรื่องเลยด้วยซ้ำ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับนิกด้วยนะครับ อ่ะ และพบกับเรื่องราวสยองขวัญ ตำนานดำมืด เรื่องสนุกๆแบบนี้ได้ใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ